สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพูดกันถึงในเรื่องนะครับสี่ราศีแห่งความร่ำรวยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับพุทธศักราช 2566 นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับราศีแรกนะครับราศีแห่งความรุ่งเรืองนะครับก็คือชาวราศีนะครับพิจิกนะครับนะเอาละแน่นอนอ่ะตนุรักษ์เราเนี่ยได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อันนี้มันสุดยอดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็บ่งบอกถึงเรื่องของโอกาสเรื่องของวาสนาอยู่แล้วนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสนะครับก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอันเนี้ยถือว่าโอเคอยู่แล้วแต่ที่มันดีเยี่ยมกว่านั้นก็คือว่าตัวเราวิ่งเข้าหาคู่ค้านะครับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาใช่ไหมนะครับได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อันนี้ดีอยู่แล้วแต่เจ้าเรือนเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์นะครับซึ่งดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านย้ายมากุมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของเราไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็คือการร่วมมือนะครับเพื่อให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดความสำเร็จมีการลงทุนและดาวพฤหัสกับดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเรียกเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอยู่แล้วนะครับก็เลยส่งผลนะครับให้เรื่องของการเงินการทองของชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญามีการร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับดำเนินธุรกิจกันในลักษณะต่างๆนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นโชคดีนะครับและยังมีดาวพระพุธนะครับที่ช่วยมาเสริมที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับท่านเนี่ยสถิตอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะครับในวันที่5กุมภานะจนถึงวันที่21นะอันนี้ดีอยู่แล้วคือลาภะสหชาติเด่นเรื่องของการติดต่อไงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะย้ายเข้าไปอยู่นะครับในราศีกุมในวันที่22กุมภาพันธ์เวลา 13:45 น.นะครับเขาเรียกว่าลาภะพันธุเนี่ยเขาเรียกปังบุรีเลยหลักทรัพย์มีราคาบ้านรถที่ดินอะไรทุกอย่างนะครับถือว่า perfect เลยนะก็ราศีแรกก็คือราศีพิจิกนะครับนะเอาละต่อไปนะครับราศีที่2นะครับ ราศีที่2คือราศีธนูนะครับแน่นอนนะครับชาวราศีธนูเนี่ยนะครับตนุรักษ์นะไปสถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะเขาเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรื่องของพันธุนะก็แสดงว่าเราเนี่ยจะยุ่งเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นะครับในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวแต่ที่มันพิเศษไปกว่านั้นก็คือว่าไปกุมกระดาษพระศุกร์นะที่เป็นจากเจ้าเรือนลาภะนะเขาเรียกว่าลาภะเนี่ยไปกุมนะครับกับตัวเราในเรือนพันธุนะก็แสดงว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่โชคดีนะครับนะหลักทรัพย์งอกเงยนะครับไปบริการไป take care ไปดูแลเอาใจใส่ ในลักษณะต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดโชคเกิดลาภนะและดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เนี่ยแน่นอนนะครับเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับก็ยินดีด้วยกับชาวราศีธนูนะครับนะที่ตนุรักเราไปกุมกับดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับก็ถือว่าให้คุณกับนะครับดวงชะตาและที่สำคัญนะครับดาวพระอาทิตย์เองนะครับที่ท่านเองเนี่ยนะครับเป็น ดาวเจ้าเรือนนะครับเขาเรียกว่าความสำเร็จนะครับดาวเจ้าเรือนความสำเร็จของเราเองเนี่ยนะครับ ก็ยังโดดเด่นนะครับนะอยู่ในเรือนสหชาก็แสดงว่าเรื่องของการติดต่อเนี่ยเรามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จในลักษณะต่างๆนะเลยส่งผลให้ตัวเราเองประสบผลสำเร็จเรื่องของโชคลาภลาภผลนะและแน่นอนนะครับดาวเสาร์ก็ยังคงเป็นเกษตรตาธิบดีนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรเนี่ยนะก็ส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับมีการเงินที่มั่นคงนะครับก็นะครับถือว่าดีงามและยังมีดาวพระพุธนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะฮะดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยสถิตอยู่2ที่นะครับนะในช่วงวันที่5จนถึงวันที่21นะครับก็อยู่ในเรือนการเงินนะและคู่นี้เขาเป็นคู่สมพลนะและหลังจากนั้นก็ย้ายไปในราศีกุมนะครับนะในวันที่22กุมภาพันธ์เวลา 13:45 ก็ไปอยู่ในเรือนของ connection ก็เท่าว่านะครับดาวความสำเร็จกับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยไปแสดงผลในเรื่องของการติดต่อการเข้าหานะส่งผลให้ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับก็ยินดีกับชาวราศีธนูด้วยนะครับนะเอาละต่อไปราศีแห่งความร่ำรวยต่อไปก็คือราศีที่รวยต่อไปก็คือราศีมังกรนั่นเองนะครับนะแน่นอนเลยนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับตั้งกับตนุรักของเราเป็นเกษตรนะครับแล้วก็ส่งผลเนี่ยนะครับในเรื่องของต่างๆเนี่ยดีนะครับการที่ตนุรักเป็นเกษตรเนี่ยแสดงว่าเราเองเนี่ยทำอะไรยังไงเนี่ยคนค่อนข้างที่จะให้เกียรติเรานะครับแล้วเราเองเป็นดาวพระเสาร์ไงเป็นดาวสุขุมเป็นดาวรอบคอบนะอันนี้ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับและยังมีดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับที่ได้ตำแหน่งที่ดีงามนะเขาเรียกว่าอัมพุเกณฑ์นะครับก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับอันนี้สุดยอดแล้วนะครับรวมทั้งดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกอะเนี่ย แค่นี้ก็คือโอเคแล้วนะได้รับการสนับสนุนจากดาวความสำเร็จนะครับก็คือดาวพระพุธนะดาวพระพุธเองเนี่ยนะครับมาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยในวันที่5กุมภานะครับตรงนี้ส่งผลนะครับเขาเรียกว่าดาวความสำเร็จกุมลัคนานะหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะย้ายไปในราศีกุมในวันที่22กุมภานะเขาเรียกว่าสุภะเป็นกระดุมพระก็แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเยอะนะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะครับก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะครับและดาวพระศุกร์เองนะที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็ไปสถิตอยู่ในราศีกุมอีกนะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่ธาตุนะอยู่ด้วยกันด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าชาว ราศีมังกรนะครับนะดาวเจ้าเรือนนะครับนะกัมมะนะครับไปกระดุมพระนะครับและหลังจากนั้นเนี่ย ไปสถิตอยู่ในราศีมีนอีกนะครับในวันที่18กุมภานะไปเจอกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะที่แปลว่าการติดต่อนะก็แสดงว่าการงานของเราเนี่ย นะครับไปโดดเด่นอยู่ในเรื่องของ connection นะครับการติดต่อนะทำให้การเงินการทองของเรางอกเงยนะครับทำให้การลงทุนนะครับนะในภพปุตตะเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนความสำเร็จคือดาวพุธนะก็ไปอยู่ในเรือนการเงินอีกโอ้โห ก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรนี่คือนะฮะปังบุริเยเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับราศีที่4นะครับที่ประสบผลสำเร็จนะครับร่ำรวยนะครับก็คือราศีกุมนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับราศีกุมเนี่ยตนุรักของเราเองเนี่ยวิ่งเข้าอยู่ในเรือนสหชาก็โดดได้เรื่องของ connection การติดต่อนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนดาวเจ้าเรือนนะครับการงานนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็สถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับเขาเรียกอยู่ในเรือนของพันธุนะครับก็แสดงว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมเนี่ยประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานดีนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะไปสถิตอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเขาเรียกว่ามีความละเอียดรอบคอบในการพัฒนาทำนู่นทำนี่ให้นะครับหน้าที่การงานดีนะครับนะมีการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดีเยี่ยมและที่สำคัญก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับกับดาวเจ้าเรือนลาภะท่านเป็นเกษตรเนี่ยเขาเรียกว่าลาภะเป็นกระดุมพระอันนี้โอเคอยู่แล้วแต่ที่มันพิเศษกว่านั้นก็คือว่าดาวศุกร์ดันไปเอี่ยวด้วยนะครับแน่นอนดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับดาวความสำเร็จเนี่ยแน่นอนนะครับก่อนหน้านั้น 1-17 เนี่ยกุมลัคนาอันนี้ดีอยู่แล้วตุภะถึงรักเป็นคนที่มีโอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสทำนู่นทำนี่มีโอกาสสำเร็จนะครับหลังจากวันที่18ไปก็ไปกุมกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับซึ่งเป็นดาวทั้งเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวทั้งเจ้าเรือนลาภะนะครับและดาวพระศุกร์เข้าไปเอี่ยวด้วยเนี่ยก็เลยส่งผลนะครับให้ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของการเงินโอ้โห connection นู่นนี่นั่นแล้วก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวนะครับราศีกุมนะครับนะก็ถือว่านะครับดวงดาวเนี่ยเดินให้คุณนะครับนะแล้วก็นะครับดาวการลงทุนคือดาวพุธนะดาวพระพุธเนี่ยเขาเรียกปุตตะ นะครับดาวปุตตะเนี่ยนะครับมาสถิตเนี่ยนะครับกุมลัคนานะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเวลาปุตตะกุมลักเนี่ยจะเป็นช่วงที่นะครับ เราคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะทำนู่นทำนี่อะไรก็นะครับสามารถประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวราศีกุมนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุแก้วฮินดูตลอดนะครับสวัสดีครับ